ไม่ค่อยสบายแล้วว่ะ เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล เฮ้ย พอดีว่านอนน้อย อันนี้ก็คือ part สุดท้ายเราต้องมาหากระดาษให้ครบหกแผ่น ถ้าหาไม่ครบกูไม่เลิก กูจะหาแม่งทั้งวันนี้เลยเฮีย ไอชิบหายหาตั้งนาน เชื่อบอกกูเล่นที่โรงพยาบาลกูยังหาไม่ครบหกใบเลยเฮียใบแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ ใบแต่ละใบเออลองดูดิถ้ากูไม่ได้เก็บใบโอ้โหแม่งมีสองใบ แม่งย้ายที่จริงๆนะถ้ากูไม่ได้เก็บใบมันจะมาหรือเปล่าวะแต่กูต้องรีบหลบเลยเฮียมีสองใบเดียวโบนัสเลย แสดงไม่มีนะไอ้มันคืออะไรสามสิบ frame rate อะเพม ไม่รู้ เฮีย เป็นเกมที่กูทำให้กูตกใจมากสุดแล้ว ขนาดไม่เก็บมันยังเงาอ่ะเดี๋ยวดูนะเฮียใบแม่งย้ายทีแล้วไอ้สัตว์ มันไกลแปลกๆว่ะ โอ้โหใบไผ่แค่นี้มึงเดินทะลุผ่านไปก็ได้อ๋อยังอยู่แต่อีกใบนึงหายไปแล้ว มันต้องเข้าไปใกล้ให้สุดเลยใช่ไหมอี โอ้ถังจมดิน ถ้ายิ่งเก็บใบเดไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งมา กูจะไม่ลองแหกปากให้ดูเฮ้ยเหี้ย สัตว์ ต้องหา มีเสียงลมปนเข้าไปหน่อยก็ทำใจซะเสียงทีวีก็ด้วย โอ้ย อยู่ไหนวะ ตู้คอนเทนเนอร์นี่มีปะเนี่ย ไม่มีหรอกเฮียตู้ขยะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวแม่งจะมาละ ไม่มา หากระดาษ นี่กระดาษอยู่นี่ เฮ้ยเฮีย อ๋อ ขอบใจหาไปเจอพอดีเลยสแมัชแสบตาชิบหายเลยโอ้เฮ้ยเฮีย สัตว์ หาไม่เจอกูจะไอ้นี่เอ้ยเฮีย สัตว์ อ๋อเลยสี่ใบละ อืมพอดีชำนาญ นี่ไง แบงค์มารีบเก็บดีอ่ะ เฮ้ยเฮีย โอเคเหลือใบสุดท้ายละกูต้องรีบหา ด่วนเลยตอนนี้ เฮ้ยเฮียสัตว์ นี่ไงโอเคจบอีเหี้ยรีบจบดิเรียบร้อยครับแล้วนี่โอ้โห แค่สองนาทีกว่าเองเออจบแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็แค่เออเท่าไหร่วะสามนาทีสามนาทียี่สิบเออก็จบแล้ว ไอ้สองนี่มันคืออะไรวะ เฮ้ยเหี้ยไม่หาดีกว่าลองสำรวจดีกว่าว่ากลาง map มันมีแล้วบ้างคือ map มันไม่ได้กว้างเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่ใจแล้วมากนะเอาเหี้ย map มันไม่ได้กว้างเลยมันแบบเนี่ยกูมาแค่นี้มันก็สุดแล้วเหมือนให้กูมาเจอผีในรั้วมันก็ประมาณนั้นแหละมีกระดาษแมวอ่ะไอ้เหี้ย เออตายหาตายหาไปซะ โอเคก็จบละ ปวดหัวชิบหายเลย